ตูม
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้สุ่มแน่นอนไปแรกเลย
เบอร์ 8,000 เลยเหรอ
มา ใช่8,000เลยไงล่ะ เอาละเอาละเอาละไม่ต้องหวัดดีใครแล้ว
เสียไปกี่บาทเนี่ย
จงหลีเด้งขึ้นมาจงหลีจงหลี
ผม
บ้าบอเขาสุ่มตู้อาวุธ
อ่ะเหรอ
ตู้อาวุธผมจะเอาอันนี้ฮะ มาจะไปแล้วนะจะไปแล้วจะไปแล้ววันเดือนปี
โก้
ตุ้มฟาวเนียส
แตก
แล้วมัน
ก็โทรไม่ได้จริง
อุ้ยดราก้อนเบน
เบน
ไอ้ยได้อยู่ได้อยู่
มา ไปอีกวันเดือนปี
ทอง เบอร์
ทองที่ไหนล่ะสติงเรด จัดไป ไปอีกวันเดือนปี
ของม่วง
ทองทอง
ทองก็ที่ไหนหรอนี่ไงสินหยาน
เบอร์ ไอ้เสีย เสียอะไรแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันมันตามมาอีกเหรอ โอเค ไปวันเดือนปี
ทองโอ้โหไม่มาเบอร์
โอ้โหเกลือจัดน่ะ เดอะฟุตออกรัวมาก ไปอีก
ดาบอะไรไปอยู่
ยังได้อีกหนึ่ง เฮ้ยมาว่ะ
ทองเอ้ยทอง
ทอง
ต้องออกแล้วล่ะ
เรียบร้อยออกอะไรโอ้โห
โอ้เออหลุดเลน เบลอสกายวอร์ด
สกายวอร์ดแอ
ไม่ตัวอะไร
แอตลาส
ตลาส
อ๋อ
เบลอ
เจ้ามาจากหนใด
และออกลงแรกเลยออกอันแรกเลย
ข้าไป โอ้ my god เพมอนเจ็ด
เอ้ยต้องทองอีกสักอันหนึ่งแล้ว
วิงสเปียร์ข้าน้อยอยู่ไหน โอ้โห
เบลอ เรียบร้อยเจ๊ง
เรียบร้อยเจ๊ง
<laughs> เอ้ยจะสุ่มได้อีกหน่อยหนึ่งนะ
เจ๊ง
นั่นน่ะ29อันเลย
ไปเอามาก่อน ไปเอามาก่อน
5 โลเลยนะ
น่าจะได้อีกสัก นิดสักหน่อยวะ
ลองกด 10 โลเลย
โถ่เอ้ย
ถึงไหม
เดียว10 โล
กด10 โลถึงไหม
ลองดูขาด800ไม่ได้นะ
เติมสักหน่อยอย่าไปเลยไป
ไป ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละไปทีละโลเผื่อชะตายังไม่ทอดทิ้งนะ
<laughs> เบื่อ
ผมว่ามันน่าจะทอดทิ้งผมแล้วแหละ
<laughs>
โอ้ my god โอ้โห
เอาเบลอ <laughs> 8,000เท่ากับศูนย์
โอ้โห มองอะไรมาโอ้โห
ไอ้หัว ฟาวเนีย
ปาวเนตเกรซอสอะ ไปโดนัทก็ไม่ออกดาบเจ็ดก็ไม่มีคืออะไรเนี่ย
<laughs>
โคโคมิเกอร์
สกายวอร์ดไง
สกายวอร์ดไม่มาเฉยอ่ะ
สกายวอร์ดไง
what ผมนี่ มันผิดคาดมากเลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย
สกายวอร์ดอะไร
Skyward Atlas
แอตลาส หนังสืออะ
อ๋อ อยากได้
ผมมีต้องสองเล่มนะ
โอ้โหหมดหมด
แบ่งเลยสิ
หมดหมดนะฮะ
มีแค่สกายวอร์ดสเปียร์
<laughs> กดได้อีกเล่มหนึ่งอ่ะไอ้ยกดได้อีกลูกหนึ่งอ่ะคุณเบน
นั่นสินะ
แล้วแรกไอ้นั่นมายังอ่ะสตาร์ดัสอ่ะ
ไม่น่าเหลือแหละเดือนเนี้ยโอ้ยัง
ครูเซเดอร์
นี่ไง
มีเว้ย ยังมีเอา
สองอันเลย
จังหวะนี้ต้อง
ตู้ถาวรไอ้เดียรูดสุดนะเหมือนคุณนาวีรูดทั้งหมด รูดทั้งหมดเลย
รูดแม่งหมดเลย มา อีก6 เม็ดสาธุสตาร์เอา สตาร์สตาร์สตาร์
ไม่ทองว่ะ
สตาร์ยังทอดทิ้งเราอยู่เสมอ
ฟักทอง
ทองนี่เป็น ถือว่ากำไรก็คือโบนัสของเราเลยเว้ย โอ้โห
เบื่อ
3 เม็ดนะถอดใจแล้วอ่ะกลับบ้านนอน
<laughs> เดี๋ยวไปสุ่มเล่นตู้ถาวรอีกหน่อย หนิงกวงเออ
ตี 5จนได้เจ๊มาจากไหนเนี่ย
ไม่ทองเลยอะเจ๊งเลยรอบนี้
เจ๊งเจ๊งรอบนี้เจ๊ง เละเทะหมด เละเทะเละเทะมาก
เสียงโดดเท
สกายวอร์ดแอตลาสออกทีเรียบร้อยเลย ไปตู้ถาวรไป
โอเค
ไปเคลียร์ดวงทิ้งตู้ถาวรเลย
เอา ไปเคลียร์ดวง
ห้าลูก
ไปห้าเราห้าลูก
ไอเอาเจ
แล้วดาบเจียดออกตู้นี้ก็ฮาแตกเลยนะ
เด็ก
เฮ้ยมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีดิ
มีหอกอ่ะหอกใช่ไหม
มีแต่หอกเจียดวิงสเปียร์
หอกอืม
สกายวอร์ดสเปียร์
ไอวอส เปีย
What the fuck เฮ้ย
อยากได้อาวุธห้าดาวอ่ะ
มาว่ะเอเบอร์มาเอเบอร์ โอ้โหเอเบอร์ก็เฮี้ยแล้ว
เบอร์เฮ้ยอันนี้ดีนะ เซี่ยงหลิงใช้ดีนี่
ใช่ใช่ยังหนึ่งผมใช้อยู่
ผมอยากได้วะไม่ได้สิ
มา
อย่างหนึ่งมันปีหก
เบอร์บาย
เฮ้ย
ไปคลิปแต่เอ้ยกดได้ลุง
มา เราความหวังเรามีแค่เม็ดนี้เป็นเม็ดสุดท้ายขอให้โชคดี
โบนัสมา
มีเกลือ
โชคดีก็บ้าแล้ว
เบอร์
โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาสุ่มให้ทุกท่านดูว่าวันนี้ผมพังขนาดไหนส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วแบบรวดเร็วบ๊ายบายสวัสดีครับ